เปิด
อ่ะฟ้าใสจ๋า
จ๋า
ล่าสุดเพิ่งกลับจากเอลซัลวาดอร์เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่หาย jet lag อยู่เลยพี่ ก็กลับมาปุ๊บก็มีงานเดินแบบทันทีเลยค่ะ
2 วันเลยใช่ไหมกี่วันแล้วแล้วกลับมากี่วันแล้ว
แต่แบบนึงนะ กลับมา
กลับมาก็ทำงานเลย
ก็ทำงานเลยค่ะตอนนี้เบลอใช่ใช่ไปเดินแบบค่ะ
ไปเดินแบบมา
บรรยากาศในวันนั้นเป็นยังไงบ้างอยากให้เล่าให้แฟนๆชาวไทยได้ฟังหน่อยว่าแบบมันตื่นเต้นขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ
บรรยากาศในวันจริงเนาะ
ใช่ในวันจริง
วันจริงก็จะบอกว่า ก่อนอื่นเลยนะ เวทีแสงสีเสียงคือสวยมาก แล้วเวลาที่เข้าไปรู้สึกแบบ คือเสียดายอ่ะแบบถ้าเกิดประกวดปีนี้ก็จะแบบ
เออ
คือมันด้วยบรรยากาศอะค่ะหลาย ๆ อย่างก็ดี แล้วก็รู้สึกประทับใจที่เอลซัลวาดอร์เขาก็แบบฝั่งลาตินนะคะเขาก็ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีมาก ๆ แล้วตอนนั้นเวลาที่ไปก็คือเสียงเชียร์ก็คือแบบอลังการมาก คือเวลาที่ไปมันเป็นอีก feel นึงอะจากการที่เราได้ดูในไลฟ์เหมือนกันค่ะ
ปีนี้เราไม่ได้ไปแค่ในฐานะคนดูไปเป็นกรรมการตัดสินมาด้วยเป็นยังไง
ใช่ ฟ้าใสไปในนามของ co-founder CI Talks ซึ่ง CI Talks เขาให้รางวัลพิเศษ
อืม
Voice for Change กับผู้เข้าประกวด Miss Universe ในปีนี้ค่ะ ฟ้าใสก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่คัดเลือกคนที่ได้ตำแหน่งค่ะ
อืม
มันยากไหมคะกับการคัดเลือก
มันยากตรงที่ว่าเราจะต้องตัดเหลือ 10 คนจากแบบ 70 กว่าคนที่ส่งวิดีโอเข้ามา แล้วสำหรับฟ้าใสเหมือนฟ้าใสก็จะชอบไปแล้วแบบ 12 คนอ่ะ มันก็เลยเหมือนเราก็ต้องมีการรวบรวมคะแนนกันด้วยจากคณะกรรมการท่านอื่นๆนะคะว่าโอเคแบบรวมแล้วใครได้top 10 แล้วหลังจากนั้นก็มีการตัดเหลือ 3 อีกที ใช่ค่ะ
กรรมการเยอะไหมครับฟ้าใสที่ตัดสินแคมเปญนี้
เยอะนะคะมีถ้าจะไม่ผิดมี Miss Universe จากตุรกีด้วยคูราเซา top 5 ปีที่แล้วด้วยแอนเดรเมซาที่เป็น Universe จากเม็กซิโกด้วย แล้วก็มีหลายคนมากใช่ค่ะ
มีหลายคน
ก็น่าจะเกิน 10 กว่าคนค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามถึงผลงานของตัวแทนประเทศไทยเราอย่างแอนโทเนีย
แหม รองนางงามจักรวาลนะพี่เก่งมากเลย
เออ
เขาทำได้ดีมาก แล้วเชื่อว่าประเทศไทยทุกคน คนที่ดูในงานทุกคนก็แบบ happy แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
วินาทีที่เรานั่งอยู่ในงานวินาทีที่แบบตอนนั้นไทยแลนด์จับมืออ่ะโหเราเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ว่าน้องจับ
ก็ลุ้นค่ะ ตอนนั้นหนูจำได้ว่าตอนที่เขาเข้าห้าแล้วเขาตอบคำถามตั้งแต่รอบ 5 คนอ่ะ หนูเทคไปบอกพี่เอสแล้วว่าพี่เอสน้องจับมือแน่นอนเพราะว่าเขาตอบได้ดีมาก
เออตอบดี
ใช่ แล้วพอทะลุเข้าไปสามก็อ่ะคนแรกที่ตอบก็แบบว่า รู้เลยว่ายังไงอ่ะก็คือจับมือชัวร์100%อยู่แล้ว แต่ณตอนนั้นอ่ะคือมันถามว่าลุ้นไหมลุ้น แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ยินคำแปลของนิคารากัวค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาตอบแล้วมันจะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษ
เออ
แล้วคือเสียงเชียร์แบบดังมากแล้วหนูอะเลยไม่ได้ยินว่าเขาตอบว่าอะไร
เออ เฮ ดังมาก
ก็เลยตอนนั้นก็คือลุ้นอย่างเดียวว่า
ใคร
สรุปคือใครใครได้นะตอนนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าเราไม่ได้ยินคำสั่งเอ้ยยินคำตอบของนิการากัวเต็มเต็ม
ไม่ได้ยินค่ะ ใช่ก็คือรู้ว่าเขาพูดคือแค่เห็นว่าวิธีการพูดกับการตอบคำถามเขาดูแบบ poise เขาดู elegant เขาดูแบบนิ่ง smart แต่ว่าเราไม่ได้ยินว่า content ที่เขาตอบคืออะไร
อืม
ใช่ค่ะ
แต่พอผลออกมาเสียดายไหมคะ
มันก็เสียดายอ่ะไทยก็แบบนิดนิดเดียวจริงไหมคะ
อย่าง
อีกนิดนึงแต่ว่าถามว่าเสียใจไหมไม่
อย่าง
เพราะว่านี่คือนางงามแบบรองอันดับหนึ่งเลยนะคะ รองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาล
อย่างวันนี้แอนโทเนียก็บอกว่าแบบเหมือนตัวเองก็ยัง ยังไม่ได้ move on 100% น้องมันยังมีแบบอะไรอย่างนี้อยู่
อ่า ก็เข้าใจเข้าใจเพราะว่ามันก็เพิ่งประกวดไปเสร็จแบบไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเองใช่แต่ว่าหนูเชื่อว่าน้องรู้ว่าประเทศไทยภูมิใจในตัวน้องมากๆแล้วก็เขาก็แบบดีใจที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยแล้วก็ทุกคนก็จะแบบรู้จักไทยแลนด์จากครั้งนี้ค่ะ
แต่มันก็มีดราม่าของ
ฟ้าใสถ้าเกิดจะให้เราวิเคราะห์ว่าแอนโทเนียพลาดตรงไหนทำไมถึงไม่สามารถคว้ามงสามมาได้เรามองยังไงบ้าง
ขอไม่วิเคราะห์นะคะ <laughs> ขอบอกว่าน้องทำดีมากๆและประเทศไทยภูมิใจในตัวน้องมากเลยค่ะ
เออ เออแต่ในเรื่องของดราม่าที่ใช้ล่ามอ่ะฟ้าใสเราที่ต้องตอบท่อนหนึ่งแล้วก็แปลท่อนหนึ่งเรามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงเพราะเมื่อกี้เราก็เพิ่งเป็น
เราคิดเห็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวนะ
ล่ามแล้วเขาตอบเรา
หนูมองว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะใช้ล่าม
อืม
เคยมีคนที่มงแล้วใช้ล่ามมาก่อนก็คือไอริสนะคะ
อืม
ปีฝรั่งเศส
อืม
ดังนั้นเรารู้อยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้ล่ามหรือไม่นั่นคือความแบบความเลือกของเราเอง
อืม
เขาเลือกที่จะใช้ล่าม แล้วเขาก็ทำอยู่ในกฎทุกอย่าง ดังนั้นสำหรับหนูอะหนูไม่เห็นว่ามันเป็นดราม่าเพราะเขาก็ทำแบบตามกฎอยู่แล้วอะค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่สายสะพายไทยแลนด์เหมือนกันอย่าง top 5เหมือนกันเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราควร ไทยแลนด์จะส่งนางงามแบบไหนไปที่แบบ
แบบไหน
ให้โหมาตรฐานสูงมากยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ
เอาจริงส่งคนที่ณ moment ที่เขาประกวดที่ไทยอ่ะเขาชนะใจทุกคนและเขาเหมาะสมที่จะได้ในวันนั้น คือสำหรับหนูคือมันไม่มีแบบที่มันเป๊ะๆอ่ะว่าเขาจะต้องแบบนี้สูงแบบนี้เดินดีแบบนี้หุ่นแบบนี้หน้าตาแบบนี้มันไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นอ่ะใครที่พร้อมที่สุดที่จะไปเราก็เชื่อว่าทุกคนก็จะส่งแรงเชียร์ไปคนนั้นนี่แหละค่ะที่เหมาะสมที่สุด
หลังจากนี้จะมีโอกาสแบบว่าได้ร่วมงานได้เจอน้องหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีคิวงานออกมาที่ได้เจอกันกับแอนโทเนีย
ณตอนนี้น่าจะยังนะคะ น่าจะยังอันนี้ต้องอัปเดตกับพี่เอสอีกทีว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้ที่เห็นก็ เห็นว่าน้องก็น่าจะยุ่งเหมือนกันกับหลาย ๆ คิวใช่ไหมคะ
เราได้มีแบบ
ก็ลุ้นว่าน่าอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้แต่ยังไม่ทราบค่ะ
เราได้มีแบบว่า message คุยกับน้องอะไรทักทายอย่างนี้ไหมแบบให้กำลังใจ
ก็ตอนที่หนูเข้าไป CI Talks ก็ให้กำลังใจทักทาย
ชุดขาวใช่ไหมที่เจอกัน
ใช่ชุดขาวใช่ค่ะ
มีอะไรแบบว่าได้คุยกันแบบเป็นส่วนตัวบ้างไหม
เราแนะนำอะไร
คุยเป็นส่วนตัวก็มีหลายอย่างอ่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนไปเพิ่มพลังให้กับน้องว่าแบบเออไทยแลนด์แบบ so proud นะ แล้วก็แบบหนูก็บอกว่าเนี่ยหนูชอบชุด iconic ของ you มากเลยที่มันเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรทองน้ำเงินใช่ไหมจำได้ไหมหนูชอบชุดนั้นมากใช่ก็เลยแบบชมน้องว่าแบบเฮ้ยชอบมากหลายคนชอบมากแล้วเขาบอกว่าหรอตอนนั้นได้จากเยาวราชอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นน้องก็เหมือนแบบว่าเออแบบถ้าเกิดดีก็แบบดีใจด้วยอะไรแบบนี้ใช่แล้วก็ตอนนั้นที่คุยน้องหนูก็แบบบอกว่าไม่กดดันอะไรนะ
อ๋อที่เป็นไวรัล เออ
แต่เชื่อว่าอยู่อะเข้าลึกแน่นอนแล้วเขาบอกว่าเออแบบไม่อยากจะคิดไปไกลขนาดนั้นเพราะเขาก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดมันเป็นของฉันมันก็จะเป็นของฉันอะไรแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ destiny เขาก็พูดแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าณตอนนั้นเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดสมมติได้ก็ดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้ยังไง ฉันก็มีมงจากโมวะอยู่แล้วหนูก็แบบบ้าเธอมันก็ต้องได้มงอันนี้สิอะไรแบบเนี้ยก็คุยแบบให้กำลังใจกันไปค่ะ
ฟ้าใสอยากให้ฟ้าใสช่วยขยายความหน่อยสำหรับโครงการของ CI Talk อ่ะมันโครงการแบบไหนมันถึงสามารถชนะอย่างล่าสุดก็คือเป็น ฟิลิปปินส์เนาะผลงานเขามันคือยังไงมันถึงจะสามารถไอ้นี่ได้
อ๋อ จริงๆสำหรับปีนี้มันจะเหมือนของ MUT อะค่ะที่คนชนะมันจะมี 3 คน
อ่า
ใช่แล้วตอนนั้นเท่าที่คุยกับคุณเฟรดก็คือคุณเฟรดบอกว่าปีนี้ที่ชนะ 3 คนนะคะก็จะเหมือนแบบแต่ละทวีปแต่ละภาคเหมือนกระจายรางวัลไปค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าใน 10 คนนะคะก็คือมันจะมีเขาเรียกว่ากติกาในการคัดเลือกว่าแบบเราจะให้คะแนนอะไรยังไงที่ไหนมันก็อยู่บน CI Talks อยู่แล้วใช่แล้วก็มันก็จะมีคะแนนของโหวตเข้ามาด้วย ถึงหนูว่าตอนไลฟ์หนูก็จะบอกเสมอว่าโหวตมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ใครที่ได้ top vote ก็จะแบบเข้าทะลุไป 10 คนเลยอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นหนูไม่สามารถบอกได้ไงว่า
เออเราไป ทำงาน
top vote อะมันทะลุไปหนูก็บอกว่าโหวตสำคัญมากหนูพูดได้แค่นี้ไม่สามารถแบบอธิบายอะไรมากใช่ค่ะ
เออ ในปีหน้าเราจะได้เห็นฟ้าใสไปเป็นส่วนหนึ่งของมิสยูนิเวิร์สไหม
อันนี้ก็ต้องลุ้นสิคะบอกตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์จริงไหมคะแต่ว่าเราก็ดูด้วยว่าตารางเป็นยังไงอะไรแบบไหนค่ะ
อย่างปีนี้คนก็เซอร์ไพรส์ไงเพราะเราแบบไปปรากฏตัวที่เอลซัลวาดอร์เลย
พี่หนูก็เซอร์ไพรส์ <laughs> เพราะว่าเวลาที่เรารู้ตัวแล้วมันเหมือนเราจะต้องบินไปที่สิงคโปร์เพื่อไปทำวีซ่าด้วยใช่ค่ะ ก็เลยแบบเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ดีใจเราก็ต้องเรื่องงาน cancel งานเหมือนกันค่ะการที่เราไปในครั้งนี้
แล้วมันเป็นยังไงบ้างการร่วมงานที่
อุ๊ยรู้สึกชอบมันเป็นบรรยากาศมันเป็นอีก feel หนึ่งเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ฟ้าใสไปแบบเขาเรียกว่าเป็น audience เป็นคณะกรรมการของรางวัลพิเศษ มันเป็นอีก feel หนึ่งเพราะว่าฟ้าใสไม่เคยไป MU แบบไลฟ์มาก่อนเลยอะค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกแบบ ถ้าใครไม่เคยไปอยากให้ไปจริงๆจริงค่ะ
อืม อืม โอเค
แล้วเดี๋ยวขออีกเรื่องนึงว่าฝ่ายมันก็จะมีดราม่าเรื่องแบบ Miss Universe ไม่สมมงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
Miss Universe ไม่สมมง
มันก็จะมีดราม่าออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงหนูคิดว่าไม่ว่าใครจะมงในวันนั้นอะคือเขาสมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรามองแบบไม่อคติเลยก็คือ top ของเอเชียก็คือไทยแลนด์
อืม
top ของฝั่งลาตินมันก็จะมีอยู่สลับกันไประหว่างเอลซัลวาดอร์เม็กซิโกกับนิคารากัวแต่ว่ายังไงอะเขาก็เป็นตัว top อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นมันไม่แปลกเลยที่สองคนนี้จะจับมือ เพราะเราก็มองว่าแบบนี่ก็คือตัว top ของแต่ละฝั่งของเขา ดังนั้นสำหรับหนูก็คือณตอนนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจริงๆอะค่ะว่าคณะกรรมการเลือกใคร แล้วก็สำหรับเราเราก็แบบ ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายเพราะเราใกล้แค่นิดเดียวแต่ว่ามันก็เหมือนแบบสองคนไม่ว่าจะใครมันก็เหมาะสมอยู่แล้วค่ะ
สุดท้ายก็คือต้องยึดคณะกรรมการเป็นหลัก
ใช่คณะกรรมการก็ต้องยึดของเขาเป็นหลักค่ะ เพราะว่าการประกวดเวไหนเขาก็ยึดผลตัดสินของคณะกรรมการอยู่แล้ว
แล้ว performance เขาอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไม่หนูบอกแล้วว่าจริงๆวันนั้นอ่ะก็คือแอนโทเนียทำได้ดีคือเขาทะลุไปถึงรองหนึ่งมันไม่ขึ้นอยู่กับ
อืม
performance แล้วค่ะนะตอนนั้นก็เหมือนแบบหนูไม่รู้ว่าคณะกรรมการผลมันเก็บคะแนนจากตอนไหนอะไรยังไง
อืม
มันแค่วัน final อย่างเดียวหรืออะไรคือหนูไม่รู้จริงๆ แต่ว่าณตอนนั้นคือผลมันออกมาแบบนั้น เราไม่รู้ว่าแพ้แค่จุดทศนิยมหรืออะไรคือเราไม่รู้จริงๆ แต่ณตอนนั้นผลมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
ถ้าเราพูดในภาพรวมสำหรับคนที่ยังไม่ move on แล้วยังแบบบูลลี่คนที่ยังได้มงอยู่เราอยากจะส่ง message อะไร
อ่า <laughs> เอาจริงมันยากตรงที่ว่าหนูเข้าใจฝั่ง FC ที่เชียร์แล้วเราเชียร์แบบเพราะเราหวังไว้มากแล้วคาดหวังไว้มากแล้วมันก็เลยหนูจะไม่บอกว่า move on เพราะว่าหนูเข้าใจว่าการที่เราจะทำใจ move on อ่ะมันค่อนข้างยากเพราะเรารักและเชียร์มากๆ แต่สำหรับหนูหนูก็อยากจะบอกว่าแต่ละประเทศ แต่ละคนเขาก็มี FC ของเขาซึ่งสนับสนุนกันอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากให้ใครมาทำแบบนี้กับเราเหมือนกัน ดังนั้นสำหรับหนูก็อยากจะให้แบบว่า เออก็อยากจะให้สนับสนุนนางงามของเราต่อไป ถ้าเกิดไม่ชอบใครก็เออก็อย่างน้อยขอให้ เขาไม่อยากบอกให้ปล่อยวาง แต่ว่าไม่อยากให้ไปบูลลี่อะไรอะค่ะ เพราะว่าสำหรับเขาก็ เขาชนะอะมันไม่ได้แบบมีอะไรเกิดขึ้นเบื้องหลังจริงๆ ดังนั้นสำหรับหนูหนูก็จะบอกว่า เออก็โอเคเขาชนะ แต่เราอะก็ได้ตำนานของเราเหมือนกัน แล้วก็ได้คนที่พร้อมเหมือนกัน แล้วก็ช่วย support น้องในเส้นทางของน้องดีกว่าค่ะ
แล้วฝากผลงานเราหน่อยมีอะไรบ้างให้ติดตาม
ผลงานหนู ก็ณตอนนี้นะคะก็จะมีผลงานออกอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ประกาศอีกทีค่ะ แต่ว่าสำหรับฟ้าใสก็ขอให้ ติดตามผลงานของฟ้าใสนะคะ ทาง IG PAWEENSUDA ปวีณสุดาของฟ้าใสนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ